ใส่ชิ้นมันสิเนาะบ่ได้เฮ็ด
จ๊ะ
คำมาเบิ่งว่าชิ้นมันหัวว่ะ
จ๊ะ เจนี่
ชิ้นก็มีอยู่ถงทางให้ดอกแล้ว
โอ้ สบายดีด้วย สบายดีป้าลุง
ใส่ชิ้นซื่อเนาะ
สบายดีค่ะ เฮ้
ฉันสิดื้อจับ
ย
จะดอกก่อนละ
สบายดีสบายดีจับมือออกบ่ได้แล้วบัดนี้
ญาติมือ ญาติมือปับปับแล้วจัดจังไง
สบายดีสบายดีเจนี่สิไปหาเอ้ยบิว
นี่เนาะ
หาเอ้ยบิวจากโรงเรียน
บีคือจับมือเคลียร์ เดี๋ยวให้บัดเราได้เดือนในหนึ่งในหนึ่งเฮ็ดอยู่นี่
ไปเลยหานอนนะ
บ่นอนเลย
เจนี่ นอนค่ะกันนี่เจนี่วันนี้ก็มาเจนี่
มื้อนี้ไปว่าแม่คือหยุดแต่ว่าไปโอ้ยไม่ได้ไปไรเฮาน่ะ
โอ้ตาตีเท่
เราไม่ไปได้มีตู้เอ้ยไม่อยากไปเลยว่ะ
เอาติดคออยู่เช้านี่ เอาติดคอก็ไข่แล้ว
เอาเอ้ยบิวก่อน4 โมงแล
เราติดคอ้
ว เจนี่มาเจนี่เจนี่มายังมาตลาดป่ะ
เอาตัวบิวกันไปนี่ทีนี้มาโรงเรียนตัวไหนเนาะ
มีแต่ มีแต่ แต่
เมื่อมาน้ำหลัง
เออ
นี่มาน้ำหลัง
ชีดดินเนินจะนี่ เอือดกับน้ำคำ ไปที่บ้านครับ
โอ้ยแต่นั่นน่ะประตูนั่นน่ะบ้าน
ฮะ
อ่า
อ๋อตา
สุดท้ายแล้ว
คิวที่ออกเลย สบายดีป้าลุงป้าหน้าบ้านเจนี่
เรามาเล่นอยู่เรื่องนี้ได้
ได้ หมวกงามแต่ก็ งามแต่ก็ไม่ใช่ไง
อย่าแท้ใจทุกนั้นย้อนใจเท่าอะไรก็ได้ นั่งโน่นอยู่กว่าขากันห่าง
เด็ก งามเอาเอื้อยได้น้องที่นี่นี่ได้ หาเงินใหญ่เลย
คือพักเงี้ยมือหมกของใหม่นะครับ
ช่วยใส่มา
ฮะ
นายใส่จ่าใช่
ตอนนั้นเผื่อกสิมาเนาะ เมื่อมกน้ำแรงมันแต่เสพแล้วนะมาใหม่
ทุย สามงามเห็นไหม ตอนนั้นมาตอนนั้นก็งามใช่
จะใส่เกลือลายเด้อผม
จะมุ่งไว้ไม่อยากน้ำตู้น้ำขางตู้
เอออันนั้นทำไม
กินของมาหำบอก
ทำมา
งามถือว่าเมื่อไหร่มาหน่อยว่ากูไม่แต่ว่าแต่ซื่นผูนะกูดูบริเวณผูเจ้ากวน
บน บนว่าวันนั้นค่ะชื่อ
เดี๋ยวสั่นกากู ก็ให้ดู
ไม่หานอนแล้ว ไป
แต่ละคนเห็นคือกันแต่ตามใจใส่ปิ๊กนัว
เจอบิวอยู่โรงเรียนเด้ อป้าดุงค่ะ เราลืมเหรอ จับมืออ๋อ
ได้แล้วกูป้าปิ๊กนัวมาได้หรอกให้กระลำกระลำในอื่นแค่นี้
อาจจะตำเจียวมะกอกหรือปิ้งนัว เมื่อเลย จับ เฮ้ย เขากับคนได้หมวกก็ได้
อย่านอนเด้ออย่านอนเด้อไปไปเอื้อยเด้อ
ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปเอื้อยเด้อ
อันนี้บ่มาแม่บ่
แต่ตัว
นะ นี่
มาเหาะโรงเรียนแล้ว
พ่อแม่
ดี เพลงพอดีเลย
คำแอวเลย
มาเหาะโรงเรียนเอวิวแล้ว
ไม่ได้เอากลับมันไหนเนาะมาอยู่ในป่าเลย บิวแทนเดียวจริงๆ
ไป
นี่น่ะ
ใส่ชุดสีหยัง
สีขาวนะ ก็เป็นท่านได้ทายวะ ไปทายก็ว่าจะคนแต่ดูจะขาว ขาวแล้วก็อันนุ่งนั่น อาจจะว่าบ่แม่นกระโปรงเลย กระโปรงเลยสีขาว
ท่านได้เปิดประตูยัง
ไม่ต้องเลย
มันไม่ได้เปิดเตือได้ไฟออกมา
ใช่ค่ะ
ดูออกมา
แกงว่า ยังรถที่นายบ่แม่นเนาะนิดหน่อยที่ใช้พิงเลยโอ้ใจก็
นี่คือเมีย
เอออันนี้มาเลย ทีนี้หิวนมแล้ว ฮะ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  เพิ่นปลูกกระเบื้องแล้วได้เนาะ งามเนาะ
ที่จะได้ปลูกว่า
ได้เพิ่นย้ายมาเชลเดอร์ไปข้างนั่นเด้ตอนนั้น มันปูวางช่วงเท่านั้นดิ
มาอยู่เห็นอยู่
แต่ของเออลงพิงดิ เห็นว่าลงพิงนะลงพิงป้าเมื่อจักทีนี้
โอ้ยเมื่อแล้วแต่เก่าก็มาจอดถ่ายรถนั่นได้
ไป
แต่เก่าก็มาจอดถ่ายอยู่กุ้งไม้นั่นได้
เราเบิ่งเอวิวไปโอ้ย สาวเพิ่นเลย สวัสดีนักเรียน เออไปเจอแล้วนะครับก็ <laughs> ได้จากเดือนเลย
ยังบ่ฮอดเดือน
ยังบ่ฮอดเดือนตอนนั้นว่าที่ถามเนาะ
แม่
เออบ่ได้ให้บ่
ให้อยู่ตอนแรกๆบ่อยาก
ติดหมู่เลยดิ คือกัน <laughs> คือกันวัดกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทึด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 อันนี้อันนี้ ไอเนี่ย ไอเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ยนะ
มาละหมอเนี่ยหัวหยุ่มหยุ่ม
<laughs> อ้าวไอแถมนะ
ไอ้กินน้ำลายได้
เนี่ยเนี่ย
นี่
เอาว่าน้องนี่
มันน้อง
บ่สนน้ำไผ เดินน้ำไฟเลยอ่ะ
นี่
หมุนตู้มาเงินบอกไอ้ก้าวบ่ ไอ้ก้าวคือบ่เงินค่ะ บ่รอดเมย์มาครับป่ะ
ว่านึกว่าพอตู้น่ะ ว่าขี่รถจักรน้ำตู้พุ่น
อ่า โรงเรียน
อยากไปกันเลย
โรงเรียนเด็กอือฮะ เด็กผู้ใหญ่ก็มีเนาะ
แล้วพอแม่ยังมาแบบนั่งรออยู่เห็นหมูป่าจากไปแล้วจ้ะ
ว่าเรียกเราผู้ชายยังผู้ชายออกมาก่อนนะอันนั้นจะเรา ไม่ได้อันนั้นบิวคือบอกมาจีห้องเดียวกัน โรงเรียนศรีประเสริฐให้น้องเดี๋ยวให้น้องบิวร้องเพลงโรงเรียนเพิ่นกัน เด้ ว้าย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจนนี่มาหาเอ้
ได้
ย
สบายดีพี่โตก่อนสบายดีสบายดี เอออ๋อนี่ว่าไก่ชนน่ะวิวนี่ว่าน้องไก่ชนน่ะ เออไก่ชนมาถือเกิบ
ไก่ชนไม่ได้ใส่เกือบนะ
เออ ไปเด้อ
ไปก็เดินนะลูกนะ
สบายดีป้าลุงกันสบายดีป้าลุงกันยืนเนาะยืนเนาะไปไปสบายดี เออรักกันนะใช่ใช่ใช่
ไอ้ก้าวชื่อ
ไอ้ก้าวดื้อบ่ไอ้ก้าวเห็นยังหันหัน
โม
ตีหมูหันหน้ามาหาป้าลุงตีหมูไปเลยตีแห้งบ่
ตีโม เปียเลย
หมูไห่บ่
ไป
โอเคไปไปกันเลย ไปกันเลยป้าลุง ไปกันเลย
มามีข้างคือไง
เฮ้ยใหญ่ที่นี่ย่านนี่ว้าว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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาปากป้องดู เอาปากป้องป้อง
มายังไงอะ
ฮะ
มายังคือไง
ยืนด้วยไหมท่านผู้ไหม
มันคือไง
หนึ่งสองสาม อ้าวผ่อนบ่เมื่อกี้นี่ อีดาผ่อนบ่เอาคือเพลงต่างบายค่ะ
เลยค่อย
เลยผ่อน ไปสบายดีประตูน้ำ
สวัสดีเจ้าพ่อ
สบายดีเด้อป้า ไปลูก
คือเก่งรักผม
จุ๊บปะทงก็ลูกขึ้น
อ๋อใส่กระโปรง
ใส่ชุดไปก็ชื่อให้นี่บ่นุ่มน้อง
น้องน้องน้อง
นุ่มน้อง นะลำต่างบายมาให้เดี๋ยวบิว
ลามก็จะหมวดปัญหากันนุ่งกระโปรงสีผ้าอะไร
เอออันนั้นตัวนึง
อ่า
คือเบาเท่
นี่ลูก
เขาอยู่อนุบาลหนึ่ง
บ่จริงเจงมู
ในห้องเขาอยู่อนุบาลหนึ่ง
น้องอีกนอนนะบิวเอ้ย
ตีจะนี่เนี่ยไม่อยากให้
เฮาอยู่อนุบาลหนึ่งเมื่อหาชุดน่ะพอดีว่าลูกพนุ่งให้นะ
คือหนูเอง
ปาดก็มาเก่งแท้
เก่ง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 
เบิ่งหาเบิ่งหาหันหน้ามาดู
อะไร
ตรงนี้ทางดังเหรอ
แม่นบ่โอเคถูกต้อง ใช่
นี่ทางนะ
โอเคถูกต้อง
เอ๊ะจะให้กูลูกที่รถกา
ตรงนี้ทางนะ
นั่งนะมีถุงในลูก
ตรงนี้ทางดัง
เอ้ดีมาเอ้บิวดีมาได้กระได
เออ ยังนอนเลย
เอ้บิวดีมาได้กระไดดู
นอนนั่นแบบ
บิวดีมาหน่อยได้ดูไหนเจ๊บิวดีดิ เจ๊บิวดีดิล่ะ
จะได้จะได้
นี่มันกินนี่บิวดีดิ
ไป
ใช่ใช่ใช่
เก่งเก่งเก่ง
อารมณ์ไม่น้องเลยหรออารมณ์
ฮะ
มาหับเอื้อยกัน
ไปพุ่นบ่ไปจ้ะ
มาหับเอื้อยกัน
อารมณ์ไม่น้องกินในเพศผมให้งามแต่
เอ้ย
ยังไงเอ้ย
มาหับเอื้อยก็ให้
เอ้ย
เฮ้ย
อยากนอนนะฮะ
วิววิว เช้าเฉยอู้พอดีเป๊ะเลย บ่ลูกชุดป้าปะนี่ให้อันบ่ป้าหาเอามาให้อันบ่ งามแท้นี่ขอบใจป้าได้ไหม
ลูกเองก็เป็นเนาะ
ลูก
เก่ง
วิว ใจป้าได้ไหมลูก
ขอบใจทุกป้าปานี่
เลยชุดงาม
เป็นตัวเบียงคำ
เน่เก่งได้ ใส่คือใส่ชุดนี่คือผู้ใหญ่ชมวิว โยงถั่วโยงใส่ชุดนี่
ใหญ่แล้วสิลูก
ในเพียงไผก็บ่
เพียงไม่ไปก็ไม่ตู้กับตู้
โอ้ตัว
เก่งเนาะ
กับองุ่น
โอ้
กับไปเอื้อน
อู้
เพียงเบิดอีดอกนี่
ใหญ่เป็นสาวทุกคนเลย
เดียว
เพียงเบิดเลย
มานี่มานี่มานี่แม่สิสอนเออแม่สิถามนี่ <laughs> แม่สิสอนอันนี้โดขนาดมาหาแม่
แม่
อ่ะนั่งนี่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 โดขนาดมาหาแม่นั่งนี่เอากดเออเก๋แม่นอยู่โอ้โซสดือหนึ่งเสือคักแท้งามดีเลยพังๆนะแม่ถามเด้อ
จู้
มื้อนี้วันหยัง
วันจันทร์
โอเคเพิ่นสาวคู่สอนหยังแน่
ชนชนกอไก่
ก็ใกล้กับหยัง
กอไก่กอควายงองัวจาจอกชาเจีย
พอจังเจ้
ชอเชื้อชอสร้างชอยึงชอแม่คนเฮ็ดใหม่ได้นี่
ขึ้นใหม่บ่
ทอตาทอทุงทอทุงนอนกบอแม่ปอปลาพ่อผึ่งพ่อพลพ่อผู้พ่อไพ่บอแมวยอยาโรละคังโรลิงบอวีพ่อหันโอโอพ่อหัน
มีหยังอีกบ่นี่สอนนี้อีกสาวคู่ไปยังสาวคู่เปิดตัวยังก็ตัวสัตว์บ่อ่านบ่ตัวสัตว์บ่นี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
อืม
จับดีๆจับกระโปรงขึ้นนะ
อืม
4 5 6 7นั่นนะ
เออ
4 5 6 7นั่นนะแล้วจับปืนมาใส่ของจับตี7 8 9 10กระปูพาโลนีโปโมลานเจ็บปวดหอละมังหอไง
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
คักแท้ยังอีกบ่นี่ยังอีกบ่นี่
เป็นเพลง
ยังอีกนี่
ทีนี้บ่เป็นดอก
หันมาอีกลูกอันนี้ไม่ทำนี่ช้อนนี้อีกนี่มันมีอย่างอีก
กะตายหูขาวขาว
ฮะ
หูขาวขาว
โอ้ลองไปหันหน้ามาหาแม่พี่นะ
ยาวป้อมป้อมป้อมกินกี่ป้อหน้าเที่ยวเดินจะหัก
ไป
หักกระต่ายแท้เอออย่าน้อย น้อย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 
อันสาวคู่สอน
กระต่าย
แม่คือเห็นสาวคู่สอนตัวสัตว์บ่นี่
หูยาวยาวป้อมป้อมป้อม
เด้อเด้อเด้อ เป็นสิถามเด้อ ลิงลุงจอนนั่นชื่อว่าหยัง ลิงว่าหยังภาษาอังกฤษ
คิงคอง
บ่แม่น ลิง
ลิงมังคี
เออ หนู
หนูแมว
ไก่
ไก่ชิคเก้น
มา อ่ะ เริ่มต้นนะ อีหล่าร้องกันเลย อ่ะ ร้อง ร้องเด้อ
แมวแมว หนูเมา ลิงมังคี แมว แคท หมู พิก แบ้ กด งัว เข้าใจ ชิคเก้น ไก่ชิคเก้น เป็ด ดัก กระต่าย แรบบิท มันกระเบื้อง บัตเตอร์ฟลาย หมาล็อก เปิดกระเพาะ หันกุด
แล้วอย่างอีกก็มื้อนั้นปลาได้ ปลาเป็นหยัง
ปลาฟิช
ฮะ มาพี่ มาพี่
ฟิช
ปลาฟิช แม่นบ่ปลาฟิช
แม่นแล้ว
แม่นแล้ววะ <laughs> แล้วมันสูตรอะไรจื่ออยู่บ่
อ๋อ มันมาเจ็ดเป็นแล้ว
เอาเจ็ดไหม อ่ะ เราดูจ้ะ
7 1 7 7 2 7 7 3 21 7 4 28 7 5 75 บ่
เออ เออ แม่นแล้ว
7 5 75 7 6 76 7 7 79 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70
โอเค
เก่งได้ บางเดี๋ยวนี้เหลือ เริ่มเหลืออีก 10 เอ้ย 9 10 11 12 อีกสี่อัน ให้มันเป็นเด้อ สี่อย่างเด้อ โอเค
สองอย่างสอง จะไปจักเป้าอย่างสอง
บ่จักแล้ว
แวะว่าตลาดแลง
แวะ บ่แวะ เดี๋ยวไปเซเว่น
บ่แวะอย่าเลย
เซเว่นน่ะกายแล้วลูก
เซเว่นเขาบ่ได้ปิดเขาบ่ได้เปิดกิน
เพิ่นปิดแล้ว มีตู้
มันคือปิดได้แท้
ไว้แล้วมันค่ำเลย มันนั่นแหละเพิ่นเบิดเครื่องขายแล้ว
เป็นคนชื่อหลาย เอาเบิดขนมขายเลย อีหลายชื่อหยัง จะชื่อหยัง ชื่อยาหูหลังน่ะ นี่หูหลังนะเบิ่ง <laughs> บ่ยังชื่อใจมาเลยเนาะ อยากได้หยัง
ล็อกกับแม่
จะได้ก็ลงนกกับแม่ตัวน้องนอนไว้
นอนนะบ่ เออ จับนอนนะใครอยู่ ตัวที่ลงไปเอาหยังลูก
น้องนอนแล้ว
แน่ๆๆๆ เว้านะ
น้องนอนแล้ว
ยังเจ๊ง
แม่ ดูสไปเดอร์แมน
ชุดสไปเดอร์แมนผู้ชาย
ชุดสไปเดอร์แมนอยากไป
เมื่อผู้ชายไปใส่ชุดผู้ชาย
มองงามเนาะ มองงามเนาะ
แม่น แม่นบ่งาม บ่ใช่ถุงเท้าจะถอดบ่ แต่ครูบ่ได้ถามว่าลูกไปด่าไปใส่ แต่ครูถามบ่ว่าน้องบิวหยุดไปใส่ เพิ่นถามบ่
เที่ยว
แล้วจะบอกเราว่าจังได ไปเที่ยว
เขาไม่โดนนะ
ปลอดภัย
มีโดนตายนี่ นะ
มันหลายบ่
อ่ะ แล้วเราหายบ่บัดนี้ หายบ่ บิวอยู่ได้ เราหายบ่
หายสิดอก
นั่นน่ะ วิว อันน้องนั่น วิว น้องอยู่ห้องกับน้องพิงนะวิว น้องยังอันนี้
ไปเด็ดชงทีละไหน
มาจอดอยู่นี่
นะพี่รู้จักสีแดงพี่ ไปไปไปลงไปซื้อไป
ใจ
มึงจะบ่เปื้อนเกือบตัวมันบ่ได้เปื้อนกี่ตัวมัน
ใส่ ใส่
ไปไหมลูก
คือจะใส่
ที่พักกันใหญ่มาให้แม่ตู้เด้อ
ใส่สีแดงนะ
โอ้ยพี่ดาพี่ไปลงมาลงมาลงมา ลงมาคำแพง โอ้ใส่พอดีเลยชุดกับมามาลงมาลงมาตลาดแรงก่อนมานี่
ฮะ
เอายังบ่อันนี้เอาแต่ผักแยนบ่
ทางยังคนถามนั่น
ผักยังผักยัง
ไปทางนี้
จืดอยู่บ่ ไปลงมาไหม
ไปกันเลย
โอ้ยเกือบเปื้อนแท้
เปิดเลยอ่ะ
มาไม่เอาประตูยับยับ หันรถเลยลูก ไปไปย่างไปซื้อ โอ้พอดีเลยป้าเอ้ย หาพันบ่ เข้ามาพี่ โอ้มันยังคบแข็งแม่ไปลูกมันลมมันขี่ดินจิเปื้อนตัวนี้มันตามรถเพิ่นได้ค่ะ มันรถเพิ่นตามได้ตามรถเพิ่นเป็นโทษได้ น้องบิวหันหน้ามามึงดูดู หนึ่งสองสามโอเคไปเลย <laughs> สบายดียายด้วยจะอะไรตู้กันสบายดี เออไป <laughs> ตามรถเพิ่นได้ลูก กูเรามีอ้วนที่บิวนี่ บ่แม่นนะ ไปไปตามรถเพิ่น <laughs> ไปไป
ไม่อยากซื้อนี่
ชื่อหยังไปไปไป กระปะมันต้น โอ้ยบ่ได้กินขัวมีแล้วแต่โดนเลย
มามามาบ่เห็น
สบายดีเด้อไหมค่ะเด้อเอาให้เฮา20,000เอาอันนี้ถุงนึงแหละ
งาม
เอาสองถุง
งาน
อยากลูกน้อย
แดดเลยเด้
เลย เออ โอ้ยมาเอาของเด็กน้อย เอาเนื้อกินหนูเอาเนื้อกินเออหนูพริก วายบ่เอาดูละ ของอีดาก็มีในเฮือนค่ะ เอาตัวเนี้ยที่อีดาบ่มีค่ะลูก บ่เอาแนวดินเด้อ จะเอาเมื่ออะไรมันแตกเลยน้องพิงสิเอาน้ำ ญาติกันได้ค่ะ นั่นน่ะ <laughs> แต่ละคนเดี๋ยวเราจะเครื่องดีนะบิวเอานั่นนะบิวน่ะ เอานั่นน่ะสไปเดอร์แมนน่ะ
ไหน
เด้หากล่องเมย์เหลือบเอาปะ
เอาหาสิบหาก็ได้ค่ะ
ไปเลยออกมาชื่อๆไปไปเบิ่งข้างในก่อนไป
อันเดียวกันในโทรมันรุดละ
ไปเรื่องเอาขนมได้หรอเออ เออเออเออโอเค
ได้ประมาณนี้ ก็จะหาสิบหาได้
มองไว้น่ากินอ่ะเอาเนื้อกินนะ
บ่ได้ โอ้ย85เอาตัวเป็นกล่องละแสนปลายอันนี้115,000
ไปลูกเอาเดียวละเอาเดียวบ่ มีพี่หมานี่แต่แซ่บแท้นี่
แม่มาไม่ต้องเจ็บอ่ะ
เอาตัวไหนดีเอาตัวไหน เออโอเคเอาสองอันเนาะ เนาะ เอาอีกบ่เอาอีกบ่เอาตัวไหนอีก ในห้างนอกก็มีอันนี้นะเกือบ
บ่เชื่อ
ดีกทางเพิ่น
แม่อยากได้ตัวนั้น
85แล้วอ่ะ
แม่อยากได้ตัวนั้น
ดินน้ำมันน่ะมันขอเด็บได้แล้ว เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดยังกินเนี่ย ขอบใจแม่นะแม่ ขอบใจแม่นะแม่ชื่อให้ละ
แม่
เอาเงินจ่ายเพิ่นบัด พี่น่ะเพิ่นอยู่พี่ ป้าแม่เอาเงินให้เพิ่นเนาะ แม่บิวตัวนี้ก็งาม
น้ำแข็งขายยังไงน้ำแข็งบด ถุงหนึ่งเนี่ย
จะได้บ่จะเอาบ่
ถุงแดงฮะ
ไปลูก
จบขายเป็นถุงเท่าไหร่
น้ำยัง ไปชื่ออันขนมกล้วยมาฝากเอาเงินไป ชมมันนะลูก
เอาน้ำไปสั่งเลยละ
อันน้ำนี่กวดเท่าไรนี่ อันนี้กวดเท่าไร ใช้ถุงลูกใช้ถุงน้ำเจ้ามันเบิ่งเด้อโต๊ะขุมเด้อ โต๊ะขุมเนี่ยหายไป โอเค ทางหลบเด้อเด้อมันมีหิวเห็นไหม
แม่ใต้
ใต้ก็มันมีหิวให้มันสิร่ม
แม่ใต้คุยๆเด้อ
เออค่อยไปไปไป ไปไปไปลูกเพิ่นมาเลย
ไอ้ยัง
ไปไปชิบงี้ พักเงี้ยมาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวแล้วลูก
อย่าหิวขอบใจเด้อ
ไปลูก ขอบใจเลยเพิ่นย่องนะงามคือแม่ว่ะ ขอบใจ ไปลูก ปื้ยป้า
เต้นมือเห็นอยู่
ว้า ป้าลูกพี่ยัง ทางไหนเด้
ไม่อยากได้ไข่
ไข่ยังลูก ไข่ชุกบ่ เอ้ยนี่ไข่ชุกบ่นี่ ไข่จังไดนี่ อันนี้เฮา20,000วิวเขียดนี่หมูวิว
เห็นหน้าบ่
เขียดหมูโอ้ เฮ็ดกระปู นี่บางเพื่อนได้ลูก ว้าย่านภาษาหน่อยเราตลาดแดงอยู่นี่ในกระปูจะมังหนาบ่ นี่มือเลย เมายังไม่ทันได้ตายไปเดี๋ยวพอเตียงชี้ให้ไป ไปพอเตียงให้ได้ไป <laughs> เพิ่น มันสิครบมือนี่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  เอ้ยเอ้ยไป พอเตียงให้พอเตียงไปขามันพอเตียงให้ได้ไป เอาปลาชื่อปลาเนี่ยให้ไปตู้ไป หอยขายโลจังไดเอ้ยหอยกับบ่ตาย หอยกับบ่ตายไป ไปพอเตียงให้ไปให้ไปตู้ชื่อให้ไม่ใบบ่ชื่อให้ได้ นี่ชื่อ
อุ้ยป๋า
อุ้ยกบกบกบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ว้ายว้ายว้าย ปลานี่โลจังไดนี่เอ้ย
โดเซนเศร้านะ
เอาโลนึง ซื้อปลาเมื่อ
ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อง
ก็ดีกทางไปตู้เลยลูก ดีกทางไปตู้ไป
ตัวใหญ่นะนะก็เลือกให้ตัวใหญ่เด้อ
โดย
เฮ้ยตายยังสิ
ปลาคอ
ชิวนี้
สบายดีได้ไหมลูกสบายดีไหมตู้กันสบายดี <laughs> ดีแล้วดีกันเด้อ โอเค เดี๋ยวพ่อกันตอน อันแบบมีได้อย่างนี้เนาะเดี๋ยวไปไก่เก่นไปดู <laughs> ไปลูกไป
อุ้ยอุ้ย
เฮ็ดลูกละเฮ็ดกับบด ไปซื้อไก่ปะซื้อไก่มือไหวปะ โอ้ผักหอมสวยงามเลย บีบีบีดูดูดูพาแม่ก่อน มาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ปะ สองอันนี้ค่ะ
ไปเลยรถได้ลงดีทางเพิ่นไปหิมไปหิมมาพี่เออไปหิมไป ได้ยังนะ เฮ้ย ไปนั่นบ่ บางเด้อเกือบแล้วเพื่อนไปออกมากันเลยได้อย่างนี้นี่ได้หลายเติบอยู่ ได้ไก่ ได้ปลาไปลูกไปย่างย่างหิวขึ้นรถเขา เกือบเปื้อนได้นี่เมื่อล่างเมื่อเช็ดเอาเด้อ โอ้ ใส่บ้านนอกบ้านนาบ่คือในเมืองได้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปไปพี่ลูก เด้อไปเด้อไปเด้อ สวัสดีกันสวัสดีป้าลุงลาไปกัน ลาไปนี่สบายดีโอเค ไป